สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นผล test Galax หนึ่งศูนย์หกศูนย์สามกิกนะคะ อันนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ พัดลมหมุนทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ test เป็นพอร์ต HDMI นะคะ เพจไม่เบี้ยวนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย ตามภาพ แล้วก็ เอส เอ็น ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ นี่ใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ test Full Mark นะคะ ตอนนี้ความร้อนอยู่ที่ ห้าสิบสอง องศานะคะ นี่ค่ะ ความร้อนอยู่ที่ หกสิบเอ็ด องศานะคะ ใช้งานได้ปกติเลย